โบราณเขาถือ ตอน ความเชื่อครอบครัว ความเชื่อและกุศโลบายต่างๆที่คนไทยยึดถือปฏิบัติกันมาอย่างช้านาน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมสังคมจนถึงทุกวันนี้ หลายคนปฏิบัติตามโดยไม่สงสัยอะไร แต่แอดเชื่อว่าคงมีอีกหลายคนที่ต้องเคยสงสัยกับเหล่าความเชื่อที่เคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้าง ว่าเหตุผลจริงๆแล้วคืออะไร วันนี้แอดเลยขอยกตัวอย่างเก้าความเชื่อที่โบราณเขาถือเกี่ยวกับเรื่องของการกิน และเรื่องในครัวมาเล่าสู่กันฟังพร้อมกับเหตุผลที่แท้จริงค่ะ หนึ่ง ห้ามร้องเพลงในครัว หรือร้องเพลงตอนทำกับข้าว ไม่งั้นจะได้ผัวแก่ ประโยคที่กล่าวมาเป็นประโยคเบสิกที่ผู้หญิงไทยแทบทุกคนจะเคยได้ยินผ่านหูกันทุกคน ซึ่งเหตุผลจริงๆแล้ว ความเชื่อนี้ก็คือ ผู้ใหญ่ท่านกลัวว่าน้ำลายของเราจะกระเด็นลงไปในอาหาร และเหตุผลอีกข้อหนึ่งก็คือ ถ้าเราร้องเพลงไปทำอาหารไป เราอาจจะเพลินจนเสียสมาธิ เผลอใส่เครื่องปรุงเยอะไป หรืออาจจะทำให้อาหารไหม้ก็ได้ค่ะ สอง ห้ามกินแต่กับข้าว ไม่งั้นจะเป็นตาลขโมย ความเชื่อนี้ผู้ใหญ่มักจะห้ามเฉพาะกับเด็กๆค่ะ โดยเฉพาะเด็กที่ไม่ยอมกินข้าว กินแต่กับข้าว โดยมักจะบอกเล่าว่าเด็กที่เป็นตาลขโมย จะมีลักษณะผอมหนังติดกระดูก แต่ท้องป่อง กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม แต่ความจริงแล้วสาเหตุที่เด็กเป็นตาลขโมยก็เพราะว่าขาดสารอาหาร กินอาหารไม่สะอาด หรือไม่เหมาะสมกับวัย หรือมีพยาธิอยู่ในท้องค่ะและสาเหตุที่แท้จริงที่ผู้ใหญ่ไม่ให้เด็กกินแต่กับข้าว ก็เป็นเพราะสมัยก่อนเป็นยุคข้าวยากหมากแพง ท่านก็เลยให้กินกันอย่างประหยัดจะได้ไม่สิ้นเปลืองค่ะ และเป็นการฝึกให้เราไม่เห็นแก่ตัว รู้จักแบ่งปันให้คนอื่นอีกด้วยค่ะ สาม ห้ามซ้อนจานเวลากินข้าว ไม่งั้นจะมีสามีหลายคน หรือมีหนี้ที่ใช้ไม่มีวันหมดเหตุผลที่แท้จริงของข้อนี้ก็คือ ผู้ใหญ่ท่านกลัวว่าเราจะทำจานตกแตกค่ะ เพราะส่วนใหญ่จานที่ใช้กินข้าวก็มักทำจากกระเบื้อง ถ้าเราเอาจานซ้อนกันแล้วถือจานตอนกินข้าว น้ำหนักอาจจะมากเกินไป ทำให้เราเผลอทำจานตกแตกได้ค่ะ สี่ ห้ามพลิกปลาเดี๋ยวเรือจะล่ม ความเชื่อในข้อนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนน่าจะคุ้นหูกันดี พร้อมกับสงสัยว่านั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านแล้วพลิกปลาเรือจะล่มได้ยังไงซึ่งเหตุผลจริงๆของความเชื่อนี้ก็มีอยู่สองข้อค่ะ คืออาหารที่ทำจากปลาส่วนใหญ่จะมีน้ำ พอพลิกปลาอาจจะทำให้น้ำแกงกระเด็น และก็อาจจะทำให้เนื้อปลาเละได้ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เวลาเราเผาปลาหรือย่างปลา ที่หนังของปลาจะมีรอยเผาดำๆอยู่ พอเราเอาปลาวางใส่จาน คราบดำที่หนังปลาก็จะติดจาน ทีนี้พอเราพลิกปลา ก็จะทำให้เนื้อปลาเปื้อนเป็นคราบดำ ทำให้ไม่น่ากินค่ะ เวลาคดข้าวอย่าเคาะปากหม้อ ไม่งั้นเกิดชาติหน้าปากจะแหว่ง เหตุผลจริงๆที่ผู้ใหญ่ห้ามไม่ให้เราเคาะปากหม้อ นั่นก็เป็นเพราะว่าในสมัยก่อนจะใช้หม้อดินในการหุงข้าว ซึ่งถ้าเราใช้ทัพพีเคาะปากหม้อบ่อยๆ ก็จะทำให้ปากหม้อบิ่น หรือทำให้หม้อแตกได้ และอีกอย่างคนโบราณเขาถือว่าคนที่ใช้ทัพพีเคาะปากหม้อข้าว เป็นคนที่ไม่มีมารยาท ไม่มีสมบัติผู้ดีอีกด้วยค่ะ หก อย่าเล่าความฝันตอนกินข้าว ไม่เช่นนั้นคนที่เล่าจะมีความทุกข์ความเดือดร้อนในวันข้างหน้า ช่วงเวลากินข้าวเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้า เป็นเรื่องปกติที่จะพูดคุยกันไป กินข้าวกันไป แต่ที่ผู้ใหญ่ห้ามให้เราเล่าความฝันตอนกินข้าว นั่นก็เป็นเพราะว่าบางความฝันที่เราเล่าอาจจะเป็นเรื่องน่ากลัวหรือชวนสยอง พอคนฟังนึกภาพตามก็จะทำให้มื้อนั้นหมดความอร่อยและเราอาจจะเล่าใส่อารมณ์ท่าทีจนอาจจะทำให้เราสำลักอาหารได้ ซึ่งนั่นคงเป็นภาพที่ไม่น่าดูสักเท่าไหร่ค่ะ เจ็ด ห้ามชิมอาหารด้วยทัพพี เดี๋ยวลูกออกมาหน้างอเหมือนทัพพี หรือกลายเป็นคนพิการไม่สมประกอบได้ ผู้ใหญ่ท่านห้ามเพราะว่าท่านเห็นว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มักง่าย และในสมัยก่อนก็ยังไม่มีตู้เย็น น้ำลายของเราก็เต็มไปด้วยเชื้อแบคทีเรีย ถ้าเราชิมอาหารด้วยทัพพี แล้วเอาทัพพีไปตักอาหารต่อ ก็จะทำให้อาหารบูดง่ายนั่นเอง แถมใครมาเห็นก็อาจจะไม่อยากกินอาหารที่มีน้ำลายของเราอีกด้วยค่ะ แปด ห้ามต้มไข่ในหม้อข้าว ไม่เช่นนั้นจะเกิดความจันไร ในสมัยก่อนผู้คนมีความผูกพันกับข้าว และนับถือเจ้าแม่โพสพ ซึ่งเป็นเทวดาประจำพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งปวง การที่เราเอาไข่ต้มรวมกับข้าว ผู้ใหญ่ท่านจึงถือว่าพระแม่โพสพจะไม่พอใจ แล้วหนีไปเพราะว่าเราไม่เคารพข้าว แต่เรื่องนี้สามารถพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ว่าที่เปลือกไข่มักจะไม่สะอาด มีสิ่งสกปรกและเชื้อโรคติดอยู่ ถ้าเราไปต้มพร้อมกับข้าว ก็จะทำให้ข้าวบูดเสียได้ง่าย และเหตุผลอีกข้อหนึ่งก็คือระหว่างต้มไข่อาจจะแตกใส่ข้าว ทำให้ข้าวเละไม่น่ากินค่ะ เก้า อย่าเคาะจานตอนกินข้าว เพราะถือว่าเป็นการเรียกผีให้มากินด้วย มาถึงข้อสุดท้ายที่เด็กซนๆมักจะโดนผู้ใหญ่ห้ามปรามกันอยู่บ่อยๆ แต่ความจริงที่ผู้ใหญ่ห้ามก็เป็นเพราะว่าผู้ใหญ่เขารำคาญเสียงค่ะ และถือว่าเป็นมารยาทที่ไม่ดี แถมเคาะไปเคาะมาจานชามก็อาจจะแตกได้อีก ทำให้เสียทรัพย์สินโดยใช่เหตุส่วนเรื่องผีนั้นบางคนก็เชื่อว่าพวกผีจะชอบตามเสียงเคาะหรือเสียงโมบายที่ดังกุ้งกิ้ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลกันนะคะ จะเห็นได้ว่าคนสมัยก่อนฉลาดหลักแหลมกันมากๆเลยนะคะ ที่สามารถสร้างกุศโลบายเพื่อรวมให้คนในสังคมประพฤติตนแบบเดียวกัน และบางข้อก็ยังมีผลพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ออกมารับรองด้วยนะคะและนี่ก็คือความเชื่อที่โบราณเขาถือเกี่ยวกับเรื่องการกินและเรื่องในครัวมาเล่าสู่กันฟังพร้อมกับเหตุผลที่แท้จริงค่ะ